ปิ้นปากหลามอันหนึ่งเด็ก
บูปิ้นปากหลามไม่มีแล้วพี่หมดแล้ว บูขาวนะ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่มีแล้วรอพรุ่งนี้
ไอซอน้ำด้วยดิน้องต้องน้ำด้วย
ไปให้ด้วยนะ
เออ
ข้าวไม่ให้น้ำได้ไงฮะ
ว่าไงเจ
พี่ขอข้าวหน่อย
กูจะถามบูปากหลามนี่แหละไม่ต้องถามละถามเรื่องบูปากหลามเนี่ย
ทำไม
รู้กันรู้มือ
ไม่มี
รู้มือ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 
จะเอาไปทำไมวะบูปากหลามอ่ะ
เดี๋ยวของพี่คิงเอาไหม
แกงไม่มีขายเลยเหรอ
อ้าวเฮ้ยเราลองไปให้คนอื่นยังไงอ่ะน้อง
ไม่บูบูเงิน
ได้จากคน
พี่คิงขอข้าวหน่อย
มีหมดแล้วเนี่ยอยากได้ข้าวใช่ไหม
กูมาก่อน
พี่ชาย
จอตรงไหนอะพี่
เออไอไอโจ้ไม่มาไม่ได้ใช่ไหมถ้าถ้าว่าเราจะเหลือยี่สิบสามนะ ตรงเนี้ยกลุ่มห้านี้กลุ่มห้านี้
ตรงไหนอะพี่ซอ
ละใต้ใต้เนินครับใต้เนินใต้เนินกลุ่มห้าบนรถกลุ่มห้าบนรถกลุ่มห้าบนรถ
ครบแล้วนั่ง
ไออาร์มไม่ไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมอาร์ม
ไม่ไป
โอเคโอเค
ทิ้งทุกอย่างที่มึงเหมือนรู้ป่ะ
แล้วแล้วพอยที่อาร์มโอนมาให้ซอนนี่คือซอเลยนะงั้นอะ
อ๋อเฮียอะไรกัน
เฮ้ย
ไอ้รถพี่รวยคันหนึ่งคันหนึ่งปะ
ไอเบลข้าวให้พ่อ
มีเท่าไหร่นับนับดิมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
ก็มีแค่นี้แหละยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามใช่ปะอ่ะเขาวอลเอ้ยเขาวงเลยมาซอยซ่านะเห็น
เยอะป่ะแบ่งเพนหน่อยดิ
เหมือนเหมือนเหมือนจะมีแต่ซอยซ่านะ
กูทำเองไม้
เวเวลาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จนี่คุยแลนนะ ลงมาลงมาลงมาลงลงมาลงมา
เล่นเหมือนเดิมนะไม่ลืมนะไม้หลักเขาก่อนนะไม่โง่นะ
เหมือนซ้อมเล่นเหมือนซ้อมเล่นเหมือนซ้อมเล่นเหมือนซ้อมแล้วแล้วตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยกูกูจะแนะนำนะถ้าชุบอ่ะพยายามชุบชุบลำก็ได้เพราะว่ามันโล่งเว้ยพยายามชุบลำแล้วเรียกเพื่อนมากันอ่ะ
ถังขยะชุบได้ถังขยะปีนขึ้นไปชุบได้นะ
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันไม่มีทางเลือกไงพี่เพราะว่าตายสิบคนชุบถังขยะสิบคนก็ไม่ได้ไง
เนินเนินดินอ่ะพี่ชุบลอยนะเนินดินอ่ะเนินดินอ่ะ
ก็ได้เอาที่ถนัดเอาที่ถนัดไว้แต่ถ้ามันโล่งๆจริงอ่ะมึงลำลำชุบไปเลยลำแล้วปัดเกาะด้วยนะไอ้เหี้ย
ขอไอ้ดีหน่อยเด็ก
ก็ชุบหลังหลังหลังไฟก็ได้ให้เพื่อนกัน
กระเป๋าหนึ่งสามแปดศูนย์มาสองอันพอ
อ่ะขยับขยับมามานี่มานี่ขยับมารวมกันตรงนี้ดิเล่นเหมือนซ้อมมามึงจะยืนแยกกันทำไม
ไม้หลักขึ้นมาไม้หลักขึ้นมาไม้เปิดอ่ะไม้เปิดขึ้นมา
รอเขาดันมานะรอเขาดันมานะมันเนินนะมานี่มานี่เฉียงซ้ายมาหน่อยเฉียงซ้ายมาหน่อยขวามันเนิน
ไม่ได้เราเล่นฝั่งซ้ายเราก็ชุบเนินได้นะพี่
ใช่
เร็วตะวันตกเฉียงซ้ายเร็ว
ไม้เปิดมึงต้องรู้หน้าที่ตัวเองนะเว้ยมึงต้องเข้าให้เพื่อนก่อนนะเว้ยไม่ใช่รอเพื่อนเข้าก่อนนะ
ว่าไงครับ ว่าไงครับสตรีมเมอร์
ไอโทตัวอย่างลำอ่ะตัวอย่าง
ป่ะครับ
สวัสดีครับคนดัง
ไม่น่าใช่นะ
คนดันต๊อกแตก
ไม่น่าใช่นะ
คนดูเป็นร้อยอ่ะสองร้อยอ่ะ
โอ้ยเอาดีๆโอ้หลังจากนี้พี่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยพี่ขอเกาะเองดังนะ
นี่หน่อยโทมัสอ่ะ
จริงครับจริง
พี่ขอเกาะบารมีเองไปแล้วกัน
จริงครับจริงครับตอนผม stream คนดูสิบเก้าคน
โอ้ยใช่เหรอสิบเก้าสิบเก้าคนเลยนะเยอะนะ
เยอะอยู่
มึงลองคิดดูสิบเก้าคนมานั่งดูมึงอ่ะทั้งที่เขาเอาเวลาไปทำอะไรมีประโยชน์ได้ตั้งเยอะตั้งแยะมาดูคนอย่างมึงอ่ะมึงคิดว่าไงไหลละ
ไปนอนแล้วง่วง
มันตั้งสิบเก้าคนนะเว้ย
ขาไปแล้วครับตะคริวกินเหรอ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมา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 
ไม้เปิดรอไม้เปิดรอพี่พี่แจ็คพี่แจ็คอย่าลึกไปพี่
มาไม้เปิดขึ้นมา
ขึ้นซ้ายน่าจะขึ้นซ้ายเล่นเนินเรานะ
รอรอรอเนี่ยชนเลยก็ได้ชนบีบบีบชนเลยก็ได้มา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 ไม้เปิดไม้เปิดไม้เปิดไปอย่าอย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนิน
ไม่ต้องวนตามไม่ต้อง
เล่นเลยเล่นเลย
ตายตายตาย
ตายเยอะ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 
โอ้โหตายไอ้เหี้ย
เอ็กเดียเพื่อนหน่อยเอ็กเดียเพื่อนหน่อยเอ็กเดีย
เอ็กเดียเพื่อนหน่อยเยอะมาก
ตายตาย
โอ้ย ปีเลยกู
ชุบหน่อยชุบหน่อย
อุ้ย
ตาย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 
มึงจะหัวตั้งขึ้นทำไมล่ะน้องเอ้ยมันเป็นไหมวะมันชุบเป็นไหมเนี่ยไอ้ที่นี่ใครเนี่ยมันจะหัวตั้งทำไมเวลาชุบอ่ะโอ้มึนอีกแล้วชุบก่อนน้องชุบก่อนน้องโอ้โดนกลืนไวเลยวันนี้
ไปไปไปตีหมด
ไหวไหมเนาะกับโอเวอร์อย่างงี้แต่เมื่อวานเราเมื่อวานเราเล่นเราเราเล่นกลืนซอยซ่าโคตรไวเลยนะแต่วันนี้อย่างน่าน่าจะน่าจะโดนหม่งไม้กันเยอะเมื่อกี้เห็นพี่จีตะโกนตายเยอะตายเยอะตายเยอะน่าจะหม่งเอาหม่งเอาอะไม่ไหวกับซอยซ่าสักครั้งเอ๊ะไม่ได้ดูเมื่อวานหรอเมื่อวานเมื่อวานเราเก็บหมดเลยนะสี่แก๊งอะหม่งเยอะครับเมื่อกี้หม่งเยอะเมื่อวานผมไม่มาก็จริงครับมันมีมันมีน้องๆ stream อยู่ครับผมผมไม่ได้ stream มาเมื่อวานเราโดนเนินไม่เนินนะตรงนี้มันก็ไม่ได้เนินขนาดนั้นนะส่วนใหญ่จะหม่งไม้พี่จีเยอะเว้ยผมว่า แต่ไอ้ไอ้ไอ้นั่นไข่ไว้ที่ชุบแล้วมันจะดึงศพขึ้นไปทำไมวะ ไม่งั้นตื่นละ จริงๆเมื่อกี้ ไม่ผมไม่เป็นห่วงเรื่องไหนเลยเว้ยมันเป็นห่วงเรื่องการชุบอะเวลาชุบชุบเหมือนแก๊งเรามันไม่ค่อยมีเซนส์ชุบอะ ไอ้นี่มึงใครเนี่ยเฮ้ยมึงมึงจะอุ้มศพให้หัวมันตั้งทำไมวะเมื่อกี้
ผมเหรอพี่
โทษพี่ต่อตะกี้มาโคมันเด้งอะพี่
ทีหลังถ้าโดนถ้าโดนไม้อะอย่าอย่าอุ้มศพหัวมันตั้ง
ไวอ่ะเมื่อกี้
ตัวตรงกลาง
คน
คุยกันไว้ว่าเล่นเนินซ้ายแต่ไปเล่นขวากันอ่ะ
อะไรเมื่อกี้มันบอกไม่ให้ขึ้นเนินใช่หรอ
ไม่เอามาชุบเอามาชุบตรงซ้ายไงพี่ชุบตรงเนินซ้ายอ่ะที่คุยกันไว้อ่ะแต่ไปเล่นฉีกไปเล่นขวามันเลยเป็น
คือโคเมื่อกี้ไฟมันแพ้เลยเว้ย แบบเจ็ดแปดคนน่ะตายทีเดียวเลย
โมงนะโมงอ่ะ กูกูกูถึงกูถึงเป็นห่วงไฟกลางไว้เพราะพวกมึงโหม่งไฟกลางกันเยอะอ่ะ กูเห็นกูเห็นพี่จีตีเอาตีเอาตีเอาอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ตีพี่ผมตีพี่จีตายนะพี่เมื่อกี้
ไม้ไม้เขาออกด้วยเหรอ
อยู่ไฟอ่ะกูกูว่านะจริงๆอ่ะไฟไฟอ่ะอยู่อยู่ที่ว่า ไฟกลางอ่ะมึงเปิดได้มากแค่ไหนมึงชนะเลยเว้ยจริงๆไม้มึงไม้มึงเปิดได้มากแค่ไหนอ่ะเมื่อกี้กูแทบไม่เห็นมึงพุ่งตีเขาตายเลยเปิดไฟมา
เขาแบบว่าตีแบบเขาตีไม่ได้ตายนะพี่จีอ่ะตีแล้วแบบแกพูดตายพูดตายตลอดเลยเหมือนแบบ มันเป็นให้กำลังใจพวกเขาอ่ะ แกตีแกยืนแลกกับผมอ่ะแกตีแล้วแกบอกตายแต่ผมไม่ได้ตายอ่ะ
แต่สุดท้ายพวกมึงก็ตายเยอะอยู่ดีน้องจริงครับ
ตายเยอะอยู่ดีจริงๆ
ซ้อมกับเมื่อวานซ้อมกับเมื่อวานมึงมึงมึงก็